สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ คลิปนี้นุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คอากาศบ้านเรากันค่ะ พร้อมกับกลุ่มเมฆฝนที่ปกคลุมในเช้านี้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียด นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและมอบกำลังใจให้นุ้ยนะคะ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ พื้นที่ไหนมีฝนเทลงมาแล้วบ้างคะ แถวบ้านนุ้ยนะคะ เขตทวีวัฒนาฝนกำลังตกหนักเลยค่ะ ทั้งฟ้าทั้งฝนทั้งลมเลยนะคะ และตอนนี้นะคะ กลุ่มเมฆฝนก็ได้ปกคลุมอยู่บริเวณจังหวัดนนทบุรี นครปฐม กรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสงคราม นครศรีธรรมราช ภูเก็ต พัทลุง สงขลาค่ะ และตอนนี้เราก็มาดูลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนกันค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ค่ะ ซึ่งส่งผลทำให้มีลมตะวันออก พัดนำเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคกลางค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ค่ะ โดยที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานคร มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะคะ อยู่บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ โดยมีหมอกในตอนเช้า และก็ยังคงมีอากาศเย็นในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายค่ะในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยนะคะ ส่วนภาคใต้สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนค่ะ จึงทำให้ภาคใต้มีฝนลดลงนะคะ แต่ก็ยังมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ อยู่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ จบพยากรณ์อากาศนะคะ และพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย